ครับสวัสดีครับ
จาออโต้แลบนะครับ ก็จะมาทดสอบแบตนะครับ อันนี้เป็นแบตอเมรอนนะครับที่ ติดตั้งจากร้านเราไปแล้วเนี่ยเมื่อวันที่ 27 เดือน 9 ปี 62 นะครับ มีประกันเรียบร้อยนะฮะ ตามปกติแล้วเราประกัน 1 ปี นะครับ ตอนนี้ผ่านมาก็คือตอนนี้มันเดือน 10 ปี 64 แล้วผ่านมา 2 ปีกว่านะครับ เราก็จะวัดดูว่าแบตตัวเนี้ยค่า CCA เนี่ยนะครับ เมื่อเทียบกับตอนที่เราวัดใหม่ๆเนี่ยมันยังมีค่า CCA เท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนที่ผมจะมาวัดตรงนี้นะฮะ ก็คือเพื่อที่จะได้วัดแบบมีมาตรฐานนะครับ ผมได้นำแบตตัวเนี้ยไปชาร์จกับเครื่องชาร์จ ที่อยู่ทางนี้นะฮะ เนี่ยครับที่กำลังชาร์จตัวอื่นๆอยู่นี่ครับผมชาร์จแบตเรียบร้อยจนเต็มแล้ว แบตขึ้นลักษณะเต็ม 100% ขึ้นเต็ม 100% แล้วก็เลยจะ มาทำการวัดดู อีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคผมจะเริ่มการวัดแล้วนะครับ โดยใช้เครื่องตัวเดิมที่เคยวัด แล้วก็รีวิวแบตตัวอื่นๆในช่องของจาออโต้เนี่ยนะฮะ คืออันนี้พี่จาจะวัดแล้วนะฮะก็ตอนแรกก็คีบแบตก่อนนะครับ ตะกี้คีบผิดขั้ว คีบถูกต้องแล้วก็ ค่อยๆปรับนะ จอมันไม่ให้เห็นนะครับ ยังไม่ค่อยเห็น นะ ดูนิดนึง จอจะ ขยับนิดนึง โอ้จอไม่เห็นเลย เห็นแล้วครับ จะโฟกัสโอเค นี่ครับผมก็จะทดลองวัดนะครับ โอเคโฟกัสได้แล้ว โอเคนะฮะ ก็เลือกอันนี้คือเอาคืออยู่นอกรถ แล้วก็ AMG ก็คือแบตแบบแห้ง ไม่ใช่แบตแห้งนะครับเป็นแบตน้ำแบบมีซีลนะครับมีซีลป้องกันนะครับ ก็คือเป็นแบตตัวนี้เลย ก็จะเป็นลักษณะของแบตตัวนี้ก็จะเหมือนกับพวก Amaron FB Yuasa นะครับก็คือเราเรียกว่าแบต AMG Flat Plate ก็คือแบตที่ เป็นแบตน้ำแต่มีซีลป้องกัน โอเคเราก็จะวัดแล้วนะครับ วัดค่า CCA นะครับ เราตั้งเล้งไว้ที่100โอเคเรามาวัดกันนะครับแบตที่ใช้งานมาแล้วประมาณ2 ปีนิดๆค่า CCA ยังอยู่ที่131ดีมากนะครับความต้านทาน นะครับ อยู่ที่18โอห์มก็ความต้านทานสูงก็ขึ้นมานิดนึง ก็ตามธรรมชาติและแบตที่มีค่า CCA ประมาณ131นี่ สตาร์ทรถขนาด150 cc ยังสตาร์ทสบายๆอยู่นะครับคันนี้เป็น แบตที่อยู่ในรถ Honda Click 110 นะครับก็ถือว่าใช้งานได้สบายๆก็ผ่านมาแล้ว2 ปีก็ยังใช้งานได้ดีนะครับแต่ที่สำคัญก็คือตัวรถเราต้องดีด้วยนะครับ คือระบบชาร์จไฟแผ่นชาร์จรถคันนี้ก็มาซ่อมที่ร้านอยู่เป็นประจำก็ดูแลเรื่องระบบชาร์จไฟดีด้วย รถคันนี้ระบบชาร์จก็ยังสมบูรณ์อยู่ทำให้แบตที่ ใช้งานมา2 ปีกว่าเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้ดีและมีค่า CCA อยู่เนี่ยอยู่ถึง 131ผ่านมา 2 ปีมีค่า CCA เท่านี้ก็ถือว่าสูงมากนะครับ ครับนี่ครับแบตตัวนี้นะครับนี่ใช้งานมากับรถ Honda Click ตัวนี้นะครับ ครับ Honda Click สีไข่ไก่ครับ Click 110นะครับ เมื่อก่อนคาดว่าเป็นสีขาวนะ หลังๆใช้งานมาเรื่อยๆก็กลายเป็นสีไข่ไก่ ครับก็ได้ใช้งานถือว่าได้ใช้2สีในเวลาเดียวกัน โอเคแบตตัวนี้ก็ ใช้มา2ปีแล้วเราก็จะลองใส่กลับเข้าไปใหม่นะครับ โอเค ครับ วันนี้รถคันนี้ก็มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็ล้างคาร์บูเรเตอร์ นะครับก็เลย ถือโอกาสเอาแบตออกมาตรวจเช็คนะครับว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีไหมโอเคแล้วก็จะทดลองสตาร์ทครับ โอเคครับเปิดกุญแจครับ เปิดกุญแจนะครับ แรงดีครับสบายสบาย ครับสบายสบายครับแบตยังสตาร์ทได้ดีนะครับใช้งานผ่านมา2ปีครับ โอเคครับเท่านี้นะครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจในวิชาเชิงช่าง
สวัสดีครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จในสัมมาอาชีพทุกท่านครับ ถูกใจกดไลค์ Subscribe แชร์ได้ครับผม